และพฤติกรรมของราคาปัจจุบันที่ในเรื่องของ timing เนี่ยมันสำคัญในเรื่องของอะไรรู้ปะในเรื่องของเวลา เพราะว่าเวลาเนี่ยเราจะไปฝืนไม่ได้กรณีที่แบบว่าเฮ้ยตลาดเขาปิดอยู่อะ ตี 3ตี 4ไม่มีประเทศไหนที่เขาเปิดทำการอะตลาดมันก็ไม่วิ่งนึกออกไหมอย่างบางวันที่เขาแบบรอ FOMC ประกาศดอกเบี้ยอะไรเงี้ยตลาดเอเชียเขาก็แบบรอนักลงทุนตลาดเอเชียเขาก็จะรอตื่นเช้ามามันก็จะอืดๆพอมาเป็นตลาดยุโรปวันนี้มีประกาศข่าวดอกเบี้ยสมมุตินะที่สำคัญอย่างเงี้ยค่ะตลาดยุโรปเขาก็ไม่ได้ action อะไรเขาก็จะรอฟังเฮ้ยว่าดอกเบี้ยจะไปในทิศทางไหนเจอโรมพาวเวลจะพูดยังไงเขาก็จะชะงักละหยุดการซื้อขายหรือมีการซื้อขายในปริมาณน้อยๆพอถึงตลาดอเมริกาก็เหมือนกันค่ะนักลงทุนในฝั่งอเมริกาที่ตลาดเขาเปิดเขาก็จะไม่ทำการซื้อขายเขาก็จะรอในส่วนที่สำคัญเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยคือในเรื่องของ timing นะเพราะฉะนั้นเราเป็นเพียงแค่นักลงทุนรายย่อยเราจึงต้องรู้ค่ะอย่างน้อยเราก็ควรจะรู้ว่าเฮ้ยวันนี้มันมีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญอะไร